คุณพัชราป่ะครับ ใช่ไหมครับขออนุญาตมอบเสื้อ ONE TU ให้ครับเขาบอกว่าคุณพัชราเป็นคนต้นแบบตามแนวคิดที่ผมกำหนดได้รับการคัดเลือกจากคณะไม่ใช่จากผมยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า ความ
อยู่มานานเหรอคะ
วัน ไม่ใช่อยู่มานานไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าเราบอกว่า ONE TU เนี่ยคือคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความมุ่งมั่นตั้งใจไม่เห็นแก่ประโยชน์เฉพาะตัวเองแล้วก็ยินดีทำงานช่วยเหลือคนอื่นๆในสำนักงานในองค์กร ก็ขอมอบเสื้อให้เป็นที่ระลึกนะครับ
ก็เซอร์ไพรส์จริงๆ อย่างที่อาจารย์บอกเนาะ ก็ไม่คิดว่าเอ้าใครมันมาจากยังไง คือทำไมถึงเลือกจากอะไรอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติเราเนาะ
พี่มองว่าอะไรสำคัญในการทำงานคะ
มีความแม่นยำอ่ะเพราะว่าเราอยู่ในระบบเนาะสุดท้ายถึงแม้จะออกนอกระบบเราก็ต้องรู้กฎระเบียบข้อบังคับหรืออะไรยิ่งทำงานอะไรที่มันมีสัญญาแล้วก็มีกระบวนการที่มันจะต้องแบบมีผลได้ผลเสียกับหลายๆท่านอ่ะเราก็ต้องแม่นยำอ่ะก็ต้องมีความชัดเจนในการทำงานก็ที่สำคัญคืออย่าให้เกิดความเหลื่อมล้ำอ่ะพี่ว่านะทุกคนต้องโปร่งใสอ่ะงานมันก็จะสำเร็จก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะคือความผูกพันของคนนึงอ่ะมันก็จะส่งผลกลับไปอีกหลายๆคนเนาะร่วมกันช่วยกันผลักดันให้มหาลัยประสบความสำเร็จก็คิดว่าจริงๆใครจะเป็นผู้บริหารพี่ว่าทุกคนเราทำหน้าที่ของเราอะเนาะแล้วมันก็จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ช่วยกันต่อให้มหาลัยเรารุ่งเรืองมีความเจริญทุกคนคือมองเห็นธรรมศาสตร์ว่าเราอยู่ในจุดที่สังคมมองเห็น